นะครับ การปลูกไม้ป่านำคูของผมนี่ ผมบ่รู้ดอกเนาะครับเนาะว่ามื้อใดนะครับ ผมจะได้ใช้อีก 20 30 ปี อีก 50 60 ปีนะครับ 50 60 ปีนะครับ มันก็ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับ คือพื้นที่เนี่ยครับที่ผมมีนานะครับเนาะ เนี่ยก็ผ่านมาแล้ว 70 80 ปี ก็ยังเป็นนาเป็นคูนะครับ เป็นหยังคือเก่า แต่มันบ่มีนะครับมูลค่าอิหยังนอกจากขายที่แล้วก็เฮ็ดข้าวกินไปนะครับเนาะ ผมก็เลยเปลี่ยนเนาะ มาเป็นต้นไม้นะครับ ยืนไว้เทิงคูนะครับเนาะ แล้วก็ให้พ่อกับแม่ลาวเฮ็ดนาไปนำนะครับเนาะ ผ่านไปอีก 20 30 ปีนะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นพะยูงผมอาจจะมีมูลค่าต้นละหลายหมื่นนะครับเนาะ 4-5 หมื่นก็ได้นะครับเนาะ หรือต้นละหลักแสนก็ได้ ถ้า 50 60 ปีผ่านไปนะครับ นาก็เฮ็ดไปนะครับเนาะ นาเฮาก็เฮ็ดไป เพราะว่าเฮาบ่สามารถเปลี่ยนความคิดหรือเปลี่ยนแนวทางนะครับผู้เฒ่าเฮาได้ง่ายนะครับ เป็นหยัง นามันเฮ็ดได้กินซุปีนะครับ รัฐบาลอุดหนุนไร่ละพันไร่ละหยัง เพิ่นมีเงินหมุนเวียนหม่องหั้นนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยต้องเฮ็ดนา คันบ่เฮ็ดนามันก็แปลกจากหมู่นะครับ นาดีๆนะครับเนาะ น้ำสามารถดำได้ สิมาปลูกไม้ถิ่มไว้ 30 50 ปีคือผม มันก็เป็นไปบ่ได้ คำเว้าของชาวบ้านมันเป็นจั่งซั้นนะครับเนาะ นาดีๆสิมาปลูกกล้วยกินนะครับเนาะ มันเป็นไปบ่ได้นะครับเนาะ ความคิดนะครับเนาะ สิ่งแวดล้อมนะครับ มันบังคับนะครับ มันเลยจำเป็นให้เพิ่นต้องทำนานะครับเนาะ มาเป็นจั่งซี้นะครับ 60 70 80 ปีนะครับเนาะ มันก็เลยต้องทำนาตามบรรพบุรุษนะครับ แล้วก็แม่ผมก็รับมาประมาณ 40 ปีนะครับ ในการทำนา ตั้งแต่เป็นผู้ละผู้สาวส่ำน้อย จนฮอดเดี๋ยวนี้นะครับ 40 กว่าปีจนผมใหญ่นะครับเนาะ มีหยังก็บ่มีหยัง กับเงินแสนก็บ่มี เงินล้านก็บ่มีนะครับ ก็มีที่มีนา มีไฮ่นี่แหละ แล้วก็พอได้กินไปแต่ละปีนะครับเนาะ บัดทีนี้ผมก็เลย เอา เจ้าจะเฮ็ดก็เฮ็ดไปนะครับเนาะ แต่ว่าคูเนี่ยนะครับ คูนะผมบอกเลยว่าปีหนึ่งย่างบ่พอ 10 เทื่อดอกนะครับเนาะ สิฮกสิหยังก็ซ่างจั่งใดนะครับเนาะ ขอมีไม้นะครับเนาะ ยืนในพื้นที่คูเนี่ยเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็มีไม้ป่าครับผม หัวแต่เริ่มปลูกนะครับเนาะ ได้ประมาณเดือน 2 เดือนเนาะ ก็บ่ได้หดน้ำหดหยัง ก็ปล่อยไปนะครับ อยากเฮ็ดนาติ เอาดำไปครับ งามบ่งามก็ปล่อยเพิ่นไปครับผม ให้เพิ่นเฮ็ดนะครับ แต่พื้นที่เดียวกันนะครับ หม่องนี้ก็ดอนจักหน่อย หม่องนี้ก็ลุ่มนะครับ เพราะว่าขุดหน้าดินออกไปถมคอกหนูนะครับเนาะ เนี่ยพื้นที่จั่งซี้นะครับ จะบ่เฮ็ดนาจะเฮ็ดจั่งใดนะครับ จะเฮ็ดหยังกินนะครับเนาะ มันก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดนา เพราะว่าสู้นะครับเนาะ ความคิด สู้สิ่งแวดล้อมที่เขาบังคับบ่ได้ว่านะครับ พื้นที่ดีๆ คือบ่เฮ็ดนานะครับ คือบ่เฮ็ดนากิน แต่ความเป็นจริง การเฮ็ดนามันเฮ็ดแค่ปีละ 3-4 เทื่อนะครับเนาะ 12 เดือนในภายใน 1 ปีนะ มันเฮ็ดแค่ 3-4 เดือนเนาะนะครับ อีกประมาณ 7-8 เดือนนะครับเนาะ กะนอนอยู่ซื่อๆ หรือไปรับจ้างอย่างอื่นนะครับเนาะ ผมก็เลยบ่อยากเฮ็ดนะครับเนาะ ผมก็เลยมาปลูกไม้ป่านะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้พะยูงเนาะ ก็ปลูกไปครับ ตั้งแต่ปลูกมานะครับ ประมาณมิถุนา ต้นเดือนมิถุนานะครับเนาะ ก็บ่ทันได้หดน้ำดอกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ผ่านมาประมาณเดือนกว่าๆนะครับเนาะ ก็ปล่อยไปนะครับเนาะ เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาจะได้ใช้มื้อใดนะครับเนาะ